ครูตู่แฟรี่ค่ะ วันนี้มาสอน how to yoga fly หนึ่งท่านะคะ ท่านี้ก็คือท่า wide leg seat angle นะคะ ซึ่งทำบนผ้าโยคะฟลายค่ะ ข้อดีของท่านี้ก็คือถ้าทำกับอาสนะที่เป็น mat นะคะ ก็จะต้องใช้การทรงตัว แต่ถ้าสำหรับผ้าโยคะฟลายนะคะ จะช่วยเป็นผ้าที่ทำให้เราสามารถทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะ ให้ใช้ท้องอย่างเดียวนะคะ ในการทรงตัว เดี๋ยวเริ่มเข้าท่ากัน จากที่เรายืนอยู่หน้าผ้านะคะ ยืนอยู่หน้าผ้านะ แล้วยกมือสูงค่ะ แล้วส่งมืออ้อมหลังไป ทีนี้เราจะขึ้นเหมือนท่าขึ้น diaper นะคะ คัดผ้าไว้นะคะ บริเวณหลังล่างนะคะ ตรงกระเบนเหน็บของเรา แล้วไปที่ท่า frog ค่ะ เอนหลังไปนะ เอนหลัง แล้วยกขาขึ้น เป็น frog ค่ะ ท่านี้คือท่า frog ทีนี้สไลด์มือลง ห้อยหัวลงค่ะ แล้วเท้าอยู่ที่หน้าผ้าไปที่ butterfly inversion ค่ะ ถ้าผ้าแกว่งนะคะ ให้ใช้หลังมือนะ แตะพื้นเพื่อหยุดผ้าค่ะ ทีนี้ประนมมือที่หน้าอก แล้วหายใจ 3 2 และ 1 ทีนี้ล็อกเท้าค่ะ กระดกเท้าล็อกผ้านะคะ แล้วลูดขาสูง มือวางที่พื้นก่อนก็ได้นะคะ รูดขาสูงนะ สูงสองข้างเลย แล้วพับเข่าค่ะ พับเข่า แล้วซิทอัพจับผ้าเหนือเข่าค่ะ ทีนี้เราจะไม่ขึ้นสูง เพราะอะไร เดี๋ยวเราจะต้องเหยียดขาขึ้นไปนะคะ เราให้เรากางเข่าออกนิดนึง กางเข่าออกนิดนึง ลดสะโพกนะคะ มือค่อยๆส่งไปด้านหน้าหนึ่งข้างค่ะ แล้วใช้ศอกนะคะ ดัน ศอกดันไว้ที่หน้าขาค่ะ บริเวณใต้เข่านะคะ หรือใต้น่อง อีกข้างหนึ่ง ดูดท้องนะคะ แล้วทำนามัสเตก่อน ยืดอกขึ้น ทำนามัสเตแล้วค้าง 3 2 และ 1 ทีนี้เราจะค่อยๆเหยียดขาขึ้นด้านบนนะคะ ด้านบน บน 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 นะคะ ใครที่รู้สึกว่าตัวของเรานะคะ จะเทไปด้านหลัง แบบนี้เหมือนจะตีลังกาไปด้านหลังให้สูบท้องนะคะ engage ท้องนะ ส่งมือมาด้านหน้า ใครที่ค่อยๆยืดขาไม่ได้ การทรงตัวไม่ดีนะคะ ค่อยๆยืดขาซ้ายขวาก่อนโดยที่ใช้มือ support นะคะ แล้วยืดอกขึ้น เอามือมา นามัสเต นะคะ ตรงอกของเรา แล้วค้าง 5 4 ยืดคอขึ้นค่ะ 3 2 และ 1 สามารถเอามือนะคะ ทำชินมุตรา อยู่ด้านข้างได้ค่ะ ค้าง 5 4 3 2 และ 1 ค่อยๆคลายงอเข่านะคะสำหรับใครที่สามารถเข้าท่าได้นะคะโดยการที่ใช้มือนะคะดันอยู่ที่เข่าให้ลองยกขาขึ้นตรงนี้ค่ะตอนยกขาขึ้นสูงให้สูบท้องนะสูบท้องแน่นๆเลย ค้าง แล้วโฮ แล้วคลาย กลับมาค่ะมือจับผ้า แล้วจะขึ้น diaper ก็ได้นะคะ diaper ก็เหยียดขาไปด้านหน้ากางขาแล้วดึงตัวขึ้นรวบ ท่านี้ก็คือ diaper pose ค่ะ โอเคจบท่า side angle นะคะ angle seat forward นะคะทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เลยค่ะครูให้กระดกเท้านะคะถ้าดึงหน้าไม่ได้นะยูชุดขาสูงไม่ได้ลองนะคะเมื่อกี้ลองกระดกเท้าล็อกผ้าดูกระดกเท้าล็อกผ้าแล้วซิทอัพทรงตัวมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะแล้วพุ่งหน้ามาด้านหน้า ให้ฝึกซิทอัพนะคะอยู่ที่ตรงนี้ แล้วคลายกลับมาจับผ้าค่ะ กลับมาที่ frog รวบเข่า ลงวาง ท่านี้ก็คือ seat angle นะคะสำหรับโยคะฟลาย flying นั่นเองค่ะส่งการบ้านด้วยด้วยรักและติดปีกครูตู่แฟรี่ค่ะ